พักหน่อยสิพวก ก่อนที่นายจะเริ่มเหวี่ยงดาบพวกนั้นใส่ฉันน่ะนะ มาเถอะครอสไปยังสถานที่ที่มีความสงบกันดีกว่าไหม <laughs> อันนี้ล็อกเก็ตหัวใจของนายนะ ฉันไม่ต้องการอะไรแบบนั้นหรอก อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ นี่นายรู้จัก ว้าว เกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนของนายเหรอครับพวก นี่นายโดนรถบรรทุกชนมาหรือโดนอะไรกันแน่เนี่ย แซนเหรอ เอาเถอะฉันไม่ใช่คนที่นายรู้จักหรอกนะ
ว่าไงเกิดอะไรขึ้นล่ะฉันบอกนายแล้วใช่ไหมว่านี่อาจจะไม่ใช่ shortcut ที่ดีที่สุดที่จะไปยัง ว้าวนี่คือพี่ชายคนที่สายเมื่อเหรอเนี่ยฉันคิดว่าควรที่จะมีบ้านหลังใหญ่ขึ้นสำหรับพวกเรานะ
เหลือเชื่อ
น้อยทำไมต้องไปแซงตลอดเลยล่ะแล้วอย่างนี้พวกเราจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่เหรออันได้เดี๋ยวต้องมั่นคงไว้สิจ๊ะเพราะตัวนี้เขาคาดเดาอะไรไม่ได้หรอกนะนี่จ้ะหนุ่มน้อยฉันคิดว่านายกำลังหิวและค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ ริกบอกฉันว่าให้ฉันแบ่งขนมให้นายนะและฉันหวังว่ามันจะมีคุณค่าทางวิชาการให้นายด้วยนะ
แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ ขอบคุณแล้วกัน
รอสที่เป็นกระดูกเหรอ แถมยังเป็นรอยัลการ์ดอีก นั่นมันดูเจ๋งมากเลยนะ
ฉันไม่มีอะไรเทียบได้กับคู่ของฉันอยู่ที่พหุจักรวาลหรอกนะ
ว้าว
เป็นเหตุผลว่าทำไมนายถึงเป็นคนที่อารมณ์ดีและผลักดันมากกว่าสองคนนี้
ฉันว่าจีโนอาจจะดูกระตือรือร้นกว่าแซนอีกนะ
ใครคือจีโน่ล่ะมันคือชื่อของฉันที่ผ่านมาไม่กี่ปีเองนะ เออโอเค เป็นอดีตที่เจ็บปวดและโดดเดี่ยวของฉัน แต่ในที่สุดฉันก็ได้ทำถูกต้องทุกอย่างแล้วรอยแผลเป็นของฉันที่พวกเขาจำได้ว่าความหวังสามารถส่องแสงได้แม้อยู่ในกระทั่งความมืด อ้าว นาย ฉัน
การพูดคุยนี้ควรจะไปอยู่ที่ที่น่าคุยที่สุดอะนะ เราจะไปกินข้าวกันข้างนอกบ้านคืนนี้ ทำไมไม่มาร่วมกันกับฉันล่ะ นายโอเคกับเรื่องนั้นแน่นอน
แต่ฉันต้องไปแล้วนะ งั้นก็ขอโทษด้วยละกันที่ฉันไม่ได้ไปด้วย
พวกเราเข้าใจแล้วฉันเข้าใจว่านายต้องมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต้องทำอยู่แน่นอนเร็กซ์อวยพรให้เขาด้วยนะ หวังว่าพวกเราจะได้เจอกันอีก พวกเราดีใจที่ได้เจอหนุ่มน้อยกับเรื่องราวของเขาที่เยอะแยะ ขอให้โชคดีกับการเดินทางใหม่ของนายนะพวก
ขอบคุณนะ ก็ต้องการความช่วยเหลือจากฉันกับและแซงก่อนที่พวกเขาจะไปหรือเปล่าล่ะ
โอเค ไว้เจอกันใหม่นะพวก
ไว้เจอกันใหม่นะครอส
แกคิดว่าไม่มีใครมองเห็นแกหรือไง ฮ่าดี เฮ้ย ออกมาจากตรงนั้นได้แล้วอิงอาที่เป็นระยะกาศนะเนี่ย ที่นายมีความรับรู้เฉียบแหลมจังเลยนะ แล้วแกคิดว่าฉันไม่ได้กลิ่นจากทางไกลหรือไง แกคิดว่าแกจะซ่อนไปถึงไหนล่ะฮะฉันรู้แล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นที่แกได้ปล่อยไอ้แกสเตอร์ออกมาแล้วทำให้ฉันกับคาร่าต้องแยกออกจากกัน แต่นั่นก็ผ่านมาแล้วนะ เพราะจักรวาลมันก็แค่เกม แล้วอะไรที่ทำให้นายไม่ได้ยินเกี่ยวกับโอเมก้าไทม์ไลน์ที่มีอยู่จริงเหรอฮะ มันคือสถานที่เดียวที่พวกเขาจะอยู่ได้นะในไทม์ไลน์ดั้งเดิมอีกอันหนึ่งที่แตกต่างจากไทม์ไลน์ที่นายอยู่เพียงแค่ส่วนเล็กน้อย จะให้ฉันพูดว่ามันมีแค่คนเดียวที่สามารถรอดจากความมืดได้เหรอฮะ ดูหน้านายสิที่ผ่านจากเหตุการณ์ของ X Event เป็นเวลานานจนความทรงจำแทบเลือนลางแล้วนะ พวกเรารู้ว่าความดั้งเดิมของพหุจักรวาลมันเกี่ยวเส้นเวลาได้อย่างหนึ่งว่าไอ้โง่นั่นจะลากฉันเข้าสู่เกมเล็กน้อยไงเราแตกต่างอะไรเกี่ยวกับโชคชะตาที่นายต้องทอยเลยหรอกนะทุกคนที่เป็นปกติก็อาจจะ เฮ้ย คือความงี่เง่าของแกไงมาสเตอร์ก็พยายามที่จะลบจักรวาลทั้งหมดเพื่อที่จะสร้างจักรวาลใหม่อยู่ดี และดูสิ่งที่แกทำลงไป นี่คือพวกเราอยู่แค่1 ใน 10ของเวลาเท่านั้นเหรอ ฉันแค่อยากให้พวกเขาอยู่มีความสุขในจักรวาลเท่านั้นเอง พูดว่าฉันมันผิดใช่ไหม แล้วดูสิ่งที่แกทำกับเขาในตอนนี้ดิ ในขณะที่แกแอบช่วยเขาอย่างลับๆน่ะ เออเออเออ ฉันช่วยเขาโดยที่ฉันมีทางเลือก ก่อนเราก็น่าจะเป็นเพื่อนกันที่เล่นกันอยู่ทุกวันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งเราได้ถูกแย่งชิงโดยความอัปยศของพวกมัน ในขณะที่ตอนนั้นฉันไม่มีทางเลือกที่ฉันต้องทำ ฉันต้องทำมันลงไป แล้วพวกนายคิดว่าพวกเราจะมีความหวังที่จะทำอะไรสักอย่างเหรอฮะ นายรู้อยู่แล้วว่าไอ้แกสเตอร์พยายามเอาทุกอย่างมาจากนาย ใช่ ทุกๆอย่างที่ฉันพยายามจะเก็บกลับมาก็ไม่สามารถหยิบมาได้อีกแล้ว และในตอนนี้มันก็มีอะไรสักอย่างที่ฉันต้องเข้าใจอีกแล้ว ก็แค่ต้องการหลบซ่อนจากทุกคน ฉันเลยต้องการจะรู้ว่านี่คืออะไร ในจุดที่นัดหมายนั่นมันสายไปแล้ว พวกเราไม่มีอะไรมากที่จะหยุดอีกอีเวนต์แล้วนะ และฉันคิดว่าน่าจะมีใครบางคนที่พยายามจะจ้องเราดูด้วยอะนะ นายเห็นนั่นใช่ไหมล่ะ นั่นแหละคือการที่พวกเรานั้นหนีเส้นเวลาที่อาจจะแตกต่างกันออกไป ฉันว่าแล้วเชียวว่าเจ้านั่นต้องมาแน่ๆ และฉันจะไม่มีวันให้เจ้านั่นได้คุยกับนายเด็ดขาด นั่นแหละตอนนี้หมดเวลาพักแล้วล่ะนะ และฉันก็พยายามที่จะจ้องมองแกอยู่เช่นกัน ขอโทษที่ต้องมาเปลี่ยนเส้นทางตอนนี้นะ แต่ฉันคิดว่านายต้องดูของแล้ว ไอ้บ้านั่นทำอะไรอยู่น่ะ ก็แค่เขาต้องการหาเพื่อฆ่าใครสักคนนะนะ เอออีทำไมฉันขยับไม่ได้ ฮะ
ดูแลเบบาสุต้องต่อไปติ อักษร X อยู่ใน ต่างมิติ ตอนนี้ระบบของเราถูกยึดการหาข้อมูลแล้วตอนนี้เราควรทำอะไรต่อดี ฟอน X ตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วล่ะ
ถ้านายจะถามฉันนะ ฉันไม่คิดว่าไอ้แกสเตอร์เขาจะส่งมาที่นี่หรอกนะ และฉันคิดว่าเขาจะพานายไปที่ไหนด้วยล่ะ ซี ทุกๆอย่างโอเคหรือเปล่า ฉันจะหมายถึงว่ามันค่อนข้างที่ยังไม่ชัดเจนอะ ว่าทำไมถึงเราต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยอะเจโนเขาพูดบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ฉันไม่ค่อยเข้าใจตอนนี้ ทุกสิ่งเพื่อเปลี่ยนแปลงเส้นเวลาของตนเองนั่นเหรอ แล้วถ้าหากพวกจักรวาลนั้นมีอยู่จริงแล้วก็ นั่นก็หมายความว่าพวกเขาน่าจะเจอสิ่งที่ดีหรือสิ่งไม่ดีมากกว่าเราอีกนะ แล้วคือพวกเราเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วเหรอ เอ้ยพวกเรามีบางอย่างที่ต้องจัดการอยู่นะตอนนี้น่ะ แต่พวกเราไม่มีคำถามที่จะมีเวลาถามไม่ได้หรอกนะคอส โอเคอยากทำอะไรก็ทำเลย ทีนี้นายก็พาเราออกไปจากที่นี้หรือยังล่ะ โอ้ ฉันคิดว่านายไม่ต้องการความช่วยเหลือจากฉันแล้วซะอีกนะเนี่ย ใช่ นายไม่สามารถข้ามโลกไปเพื่อที่จะขโมยของได้ใช่ปะก็นั่นนะ ไม่อะฉันไม่ค่อยภูมิใจสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเราไม่ค่อยคุยเรื่องนั้นกันทีหลังแล้วกันนะ ฮะ ดู
จะมีใครปรากฏ
ตัวอยู่แถวนี้นะคู่ เจโนเหรอ งั้น
ขอดูหน่อยสิ
ว่าความวุ่นวายนั้นจะเกิดขึ้นกับแก
หรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นกับเขาเน่ะ เส้นเวลาที่แยกออกไปจากจักรวาล นั่นอาจจะเป็นเจโนอีกคนหนึ่งก็ได้ ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยที่จะทำอะไรมากซะด้วย แล้วตอนนี้เราก็ไม่ค่อยมีเวลามากแล้วด้วย <laughs> ฮะบ้าเอ้ย ข้อบทพลาดพวกนี้ทำให้ฉันมองไม่ค่อยเห็นเลยเว้ย ฮะ อีกแล้วเหรอ ดูเขาตอนนี้ดูไม่ค่อยเป็นตัวเขาเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในการโจมตีแบบสุ่มไงแล้ว งั้นฉันจะรีบหาทางออกให้ไอ้นะอิง ฉันไม่ค่อยแน่ใจว่าไอ้การต่อสู้ตรงนี้มันจะจบตอนไหน
ยากชะมัด แค่นายคนเดียวที่ต้องอดทนต่อความยากลำบากหรอกนะ อดีตหรือไม่ก็อนาคตพวกเราต้องมีความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วล่ะ นายกำลังจะกลัวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ถ้าครอสยังไม่ตายสินะ เพราะนั่นจะทำให้นายรู้สึกผิดหวังอย่างเช่นเดิมไงเล่า แกจะหาคำตอบได้หลังจากนี้อย่างแน่นอน ไม่มีใคร perfect มากกว่าอย่างนั้นนั่นหรอ